พิซซ่านี่มีหลายอย่างพี่น้อง พิซซ่าสลามี พิซซ่าฮาวาย พิซซ่าทะเล มีหมดทุกอย่าง มื้อนี้ยายติ๋วสิกิน พาพี่พาน้องเฮากินพิซซ่าปลาพี่น้อง หน้าตาเป็นตากินบ่ มาเบิ่งนำกันเด้อว่ามันสิแซ่บน้อยแซ่บหลาย ยายติ๋วสิเอาเข้าอบ ตอนนี้ยังบ่ทันได้อบเด้อพี่น้อง ยายติ๋วเข้าอบประมาณยี่สิบนาที แล้วจั่งค่อยมาเบิ่งนำกันว่ามันสิแซ่บน้อยแซ่บหลายพี่น้อง ไผอยากพิซซ่าปลาเข้ามาพี่น้อง เข้ามากินนำกันกับยายติ๋ว พี่น้อง หลังจากยายติ๋วอบยี่สิบนาทีหน้าตาเพิ่นเป็นจังซี่พี่น้องแล้วแล้วผู้ใดอยู่ใกล้เข้ามาเข้ามาพี่น้องมากินนำกันกับยายติ๋ว แล้วล่ะพี่น้องผู้ใดอยากเข้ามากินนำกันกับยายติ๋วพี่น้องมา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 สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายติ๋วกินพิซซ่าพี่น้อง พิซซ่าปลาเห็นบ่พี่น้องแซ่บๆผู้ใดอยู่ใกล้ยายติ๋วเข้ามากินนำกันกับยายติ๋วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นพิซซ่าปลาซอสมะเขือเทศพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องแซ่บพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อมาเฮ็ดกินลองเด้อพี่น้องแซ่บอีหลีฮ้อนๆอยู่พี่น้อง อืมกรอบพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ยายติ๋วเข้ามาเด้อพี่น้องพิซซ่าปลาแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บคักอีหลีเด้ว่าแม่นยายติ๋วเว้าเล่น แบบ ปลายังหอนๆอยู่พี่น้อง ห่อนพี่น้อง อบออกจากไฟห่อนๆกินเลยแซ่บ พี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วหรือว่ามากินพิซซ่าปลากับเราแล้วอย่าลืมกดติดตามเราด้วยพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องเพื่อสิได้เบิ่งคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง